คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกด Like กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย สวัสดีครับ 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 วันนี้ผมมีงบอยู่ สามร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับ ถือว่าเป็นทุน ผมชอบเล่นมากเลยป๊อกเด้ง พาไปเล่นป๊อกเด้งกันนะครับ
ยินดีต้อนรับ ขอให้คุณโชคดี
ครับ
ขอให้ชนะทุกตานะ
จ้า สาธุ
และอย่าลืมเลี้ยงข้าวฉันด้วยล่ะ
ถ้าได้คุณมากินกับข้าวกับผมแล้วกันนะ มา ทิ้งก่อนเลยครับ โอ้คนเล่นน้อยจังอ่ะ
เริ่มลงเดิมพัน
อ่ะ มือแรกครับ สามร้อย มือแรก สามร้อย มาไหม คิง ป๊อกเก้าครับมีอะไร
เริ่มเพิ่มไพ่
ป๊อกเก้า
มีอะไรใหญ่กว่าเก้าไหม
ป๊อกแปด
โชว์มาให้ดูหน่อยนี่คุยคุย
สามแต้ม สองเด้ง ห้าแต้ม
เหนือเหนือครับ
เจ็ดแต้ม
อืม มาแล้วครับครับผม
ยินดีที่ชนะ
จ้า ยินดีด้วยจ้า ขอบคุณนะครับ ไปเรากดตรงเริ่มเกมใหม่นะครับ เราจะเริ่มเข้ามาขึ้นมาให้เราใหม่ โอเค มาต่อ
เริ่มลงเดิมพัน
อีปเก้าใช่ไหม อันนี้เอาหนึ่งร้อยบาทพอครับ อันนี้ค่าน้ำ เมื่อกี้ค่าข้าว นี่ค่าน้ำ มาดูกันว่าจะได้กินข้าวจากที่ไหน
เริ่มเพิ่มไพ่
จากร้านหรือจากวัด เอาตองหก เอาดูสิ นั่น <laughs> แหม
ห้าแต้ม เจ็ดแต้ม
เอา
ห้าแต้ม
มาได้ไง
ไพ่ตอง
หกแต้มสองเด้งเจ็ดแต้ม
ระเบิดเดี๋ยวนี้ตุ้มตุ้มตาม โอ้ยสุดยอด
ยินดีที่ชนะ
สุดยอดครับ อ่า เท่าไหร่แล้วเนี่ยเรา
เริ่มลงเดิมพัน
มาเหนือเหนือครับตอนนี้ ตอนนี้อีกเท่าไหร่ดี อ่า สองร้อยไป ยังไงกำไร หกมาอีกแล้ว เจ็ดมาอีกตัวดิ
เริ่มเพิ่มไพ่
ป๊อกแปด ป๊อกเก้า
แหมเอ้า
บอดสองเด้ง
เอ้า โอ้โห
หกแต้มสามเด้ง
หกแต้มไม่
หนึ่ง
แต้ม
เป็นไร
แพ้แล้วแหละ
จ้า ผมแพ้ครับ ตอนนี้เมื่อกี้แหมเกือบไปนะครับ ยัง ยัง ยังสะใจกับหกต่อหก อ่ะ
เริ่มลงเดิมพัน
เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ ปัง ขอค่าข้าวผมคืน ค่าน้ำ ขอค่ารถ <laughs> ปั๊ม นี่บล็อกแปดมาไหม
ลงเดิมไพ่
ป๊อกแปด
คุณว่าไง คุณอย่ามาทำตาใสแค่ใส่ผม เออ
หนึ่งแต้ม หกแต้ม
จบครับงานนี้
สามแต้ม เจ็ดแต้มสองเด้ง
งานนี้
บอด
ใต้ใต้ลิงก์นะครับ ใต้ลิงก์เลย จิ้มได้เลย
ยินดีที่ชนะ
ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ